สวัสดีค่ะ
เจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะคะพี่
วันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาทำการ reaction อะไร
เราจะมาทำการ reaction Trinity Music On นะคะ ตอนนี้ก็เป็น
ของ
ของพี่เติร์ดใช่ วันนี้พี่เติร์ดจะมาในบทเพลงที่มีชื่อว่า <laughs> Lay Me Down ของแซมสมิธนั่นเอง
ใช่ cover เพลง Lay Me Down นั่นเองก็คือทิ้งช่วง react ของ TRINITY ไปเยอะเหมือนกัน
เหมือนกัน <laughs> ใช่ โอเค เดี๋ยวพูดไปเลยว่า EP ต่อไปถ้าใครไม่อยากพลาดก็กด sub ไว้เลยนะคะ ก็ EP ต่อไปเป็นของ EP ของพี่เชต่อเลย ไม่รอช้านะทุกคนแล้วก็ไปทำการ
เลย
cover กันเลย อุ๊ย
แล้วหรอ
รับรู้ถึงความเศร้าจัง
เศร้า
Yes, I do. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. And it's hard, the day just seems so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin. Where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness is holy, I'm inside. These tears
เห็นหน้าดีมากเลย
that tell that I'm sorry. You told me not to cry when you were gone.
<laughs> ไม่ แบบกล้องใกล้แล้ว แบบจริง
But the feeling's
อ๋อ
ตาน้องเศร้ามากเลยเมื่อกี้อะมัน แบบวิ้งวิ้งอะ
overwhelming, it's much too strong. Can I lay by your side next to you?
โอ้ my
You and make sure you're alright. Take care of you. I don't want to be here if I can't be with you
เพชรร่วงจากหูแล้วเนี่ย
tonight.
เออจริงมากกูไม่กล้าพูดเลยอะ
I'm reaching out to you.
ไม่ดีมากเลยอะ
Can you hear my call? Oh, this hurt that I've been through.
คือแบบก็ปล่อยมาสักพักแล้วแต่แบบไม่ได้แบบเห็น spoil เลย
I'm
ใช่
แค่รู้ ว่าแบบ
missing you like crazy.
โอ้ my god
Can I lay
อารมณ์สีหน้าดีมาก
จริง
มึงมันรู้สึกแบบเศร้าอ่ะหนักหนักหน่วงๆเลยอะ
next to you?
พี่เตยคือสื่อสารออกมาได้ดีมากๆทั้งในเสียงเพลงแล้วก็สีหน้าโอ้
สีหน้า
And make sure you're alright. I take care of you. I don't want to be here if I can't be with you tonight.
โอ้
Lay me down tonight. Lay me by your side. Lay me down tonight. Lay me by your side.
โอ้ my god
ดีมาก
Can I lay by your side
แรงไม่ตกเลยเสียงคือแบบ
next to you? You.
ดีมาก
โอ้โห
กากเพชรร่วงจากหูมาเถอะ
โหจริงโห
ดีมากดีมากๆ
มึงคือที่เนี่ยคือคนที่เนี่ยคือมันแบบไม่อยากพลาดจุดไหนคืออยากตั้งใจฟังมากๆเลยคือแบบโอ้โห
คือแบบ รู้สึกทึ่งมาก
จริงไม่คือโอ้ยเสียงแบบละมุน
โห
<laughs> ดีอ่ะดีจริงดีจริงเฮ้ย
ไม่ได้คือแบบพี่เตยแกแบบสื่อสารออกมาได้ดีมากๆทั้งแบบ
โอ้ ตาเศร้ามากเลยไม่รู้รู้สึกแบบ
สีหน้าที่สื่อสารออกมาแล้วก็แบบเสียงที่ร้องออกมาคือมันแบบสัมผัสได้ถึงความเศร้าอ่ะ
เออ แล้วโทนภาพเลยนะมันให้โทนภาพแบบ
แบบ นี่คือนั่งแบบเหม่อตามแล้วแบบ
มึงแบบหน่วงเลยกูแบบ ไม่ดีอ่ะไม่เสียงแบบ
ยอดเก่งมากอ่ะแบบ
ทำยากมากเลยอ่ะ
แล้วคือแบบ high note คือแบบ สุดยอด
ปัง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 มาก
โอ้
โอ้
ย
โห
ปลื้มปิ่มหัวใจ
จริงมึง
อ่ะโอ้ย
คือแบบโอ้โห แบบโอ้เห็นพี่เติ้ลเนี่ยมากามิอะแล้วพอมาเห็นตอนนี้แล้วแบบโอ้โหพัฒนามาสุดยอดมาก
ใช่
คือเห็นแบบเออแบบแต่แบบพี่เติร์ดร้องเพลงสากลนะคือที่สุดคือที่สุดเลยอะคือที่สุดจริงๆ <laughs> มึงมันที่สุดอะละมุนมากแล้วแบบสำเนียงแบบอังกฤษเติร์ดดีแบบไม่ไหวแล้วน้องเรียนอินเตอร์ไงแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
คนเก่งมากแบบ
เก่งมากอ่ะ
ไปได้ไกลมากแบบจริงๆแบบ
เก่งทุกด้าน
เออ โอเคโอเค
เสียงละมุนอ่ะชอบมากเสียงละมุนมากเศร้ามากอะมาก
จริงจริง
รถผ่านบ่อยมากวันเนี้ยคือแบบ
รวย <laughs> จริง
อะไรวะเนี่ย
เป็นอีกหนึ่ง cover ที่เป็นต้นฉบับของพี่เติร์ดที่แบบจริงเยี่ยมยอดมากจริงๆแบบน่าติดตามทุกคนจริงสำหรับใครที่
เยี่ยมยอดมาก
ยังไม่ได้ฟังหรือว่ายังไงก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง 4NOLOGUE Music นะคะ
ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ
บ๊ายบาย